สวัสดีค่ะ สวัสดี <coughs> ผู้ปกครองแล้วก็ <coughs> นักเรียนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือเอาหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ขอสรุปจากเมื่อวานนิดนึงนะคะ เป็นการอะไรคะ การฝึกหาผลบวกเกี่ยวกับการบวกจำนวนกับ0ใช่ไหมคะ ก็คือเราสรุปได้ว่าไม่ว่าจำนวนใดจะไปบวกกับ0ก็คือมันจะเท่ากับจำนวนนั้นเสมอนะคะ ดังนั้นก็คือ0จะไม่มีค่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูก <coughs> หน้าที่46นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน9ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าด้านบนเล็กๆ ยกตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับการบวก เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาก่อน โจทย์ปัญหาเขาบอกอยู่แล้วว่าโจทย์ปัญหาก็คือมันจะมีโจทย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเลขด้วยนะคะ ซึ่งปกติการบวกของเราก็คือจะเป็นจำนวนตัวเลขบวกตัวเลขเลยใช่ไหมคะ ทีนี้โจทย์ปัญหาก็จะมีแบบเขาเรียกเป็นสถานการณ์นะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นโจทย์ ทีนี้เรามาดูด้านบนเลยนะคะลูก ครูขออนุญาตพับหนังสือนะคะ จะได้เห็นชัดเจนขึ้น นิดมีกล้วย3ผล มีมังคุด2ผล นิดมีกล้วยและมังคุดรวมกี่ผล อันนี้คือโจทย์นะคะ เดี๋ยวนะคะสำหรับคุณครูนะคะ เวลาเรียนโจทย์ปัญหานะคะ จะกำหนดตัวเลขไว้3ตัวเลขก็คือหมายเลข1 2 และก็3ทำไมเราถึงต้องกำหนดไว้แบบนั้นทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปฝึกทำโจทย์ข้างล่างลูกเอาดินสอกับไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะโจทย์มันจะให้มาแล้วเรามาดูก่อนสิ่งที่โจทย์บอกก็คือจะมีหมายเลข1กับหมายเลข2ก็คือเห็นไหมคะโจทย์บอกว่านิดมีกล้วย3ผลเราขีดเส้นเลยนิดมีกล้วย3ผลนี่นะคะเห็นไหมคะขีดนิดจนถึงนี้ก็คือเป็นหมายเลข1เราก็เขียนหมายเลข1ไว้ด้านบนนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์อาจจะวงกลมให้มันข้างบนนิดนึงก็ได้ทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกอีกก็คือหมายเลข2ก็คือมีมังคุด2ผล อันนี้ก็คือหมายเลข2นะคะ เราขีดเส้นไปเลยแล้วก็เขียนไว้หมายเลข2ต่อไป หมายเลข3ของเราก็คือนิดมีกล้วยและมังคุดรวมกี่ผล อันนี้ก็คือเป็นอะไรคะ เขาอยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่ผลใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะเป็นประโยคคำถาม ซึ่งมันก็คือเป็นโจทย์ถาม ก็คือหมายเลข3นะคะ ให้จำไว้เลยนะคะ โจทย์ปัญหาของเรานะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน3ส่วน ก็คือหมายเลข1กับหมายเลข2ก็คือจะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกมา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรา ส่วนหมายเลข3ก็คือจะเป็นคำถามเห็นไหมคะ กี่ผล กี่บาท ก็คือจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านล่างนะคะ <coughs> การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนด เห็นไหมคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือบอกแล้วเมื่อกี้มีหมายเลข1กับหมายเลข2ใช่ไหมคะ หมายเลข1กับหมายเลข2ใช่ไหมลูก หมายเลข1ก็คือนิดมีกล้วย3ผล หมายเลข2ข้างบนก็คือมีมังคุด2ผล ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือหมายเลขอะไรลูก หมายเลข3นะคะ ก็คือนิดมีกล้วยและมังคุดรวมกี่ผล ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิธีการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเราดูตรงนี้เราดูตรงนี้เลยนะคะ เขาบอกว่านิดมีกล้วย3ผล ใช่ไหมคะ ข้างล่าง3ผล มีมังคุด2ผลไหม เห็นไหมระยะช่องมันจะห่างไม่เท่ากัน ก็หมายความว่ามัน3 3 3มันมากกว่า2เห็นไหมคะ ทีนี้โจทย์ที่เขาถามก็คือนิดมีกล้วยและมังคุดรวมกี่ผล ก็คือหมายเลข3นี่อันนี้คือหมายเลข3ใช่ไหมคะที่เขาถามเรา ทีนี้เรามาดูการแก้โจทย์ปัญหาประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเท่าไหร่คะ และก็คือเป็นประโยคเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมลูก ก็คือ3บวก2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในสี่เหลี่ยมนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่เลขอะไรลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ไปนะคะในนี้นะคะ วิธีทำก็คือเราจะเอาหมายเลข1ลงมาก่อน หมายเลข1ก็คือเห็นไหมคะ นิดมีกล้วยจำนวนเราก็ใส่ออกให้ห่างนิดนึงนะคะ เว้นนิดนึง3ผล หมายเลข2ของเราก็คือมีมังคุด2ผลก็คือบรรทัดถัดไปนะคะ ก็คือแล้วก็เครื่องหมายบวก อันนี้ถ้าเราไม่ดูแบบนี้ค่ะ มันก็คือเป็นการบวกแนวตั้งใช่ไหมคะ แต่ว่าการบวกแนวตั้งนี้ก็คือจะใช้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาด้วย มันจะเพิ่มโจทย์ขึ้นมาข้างหน้า ทีนี้หมายเลข3เราเอาหมายเลข3มาเลยลูก มีกล้วยและมังคุดใช่ไหมคะ เราไม่ต้องเอาคำว่ารวมกี่ผลนี้มาเวลาเราคิดเราก็มาหาผลบวกเลย3บวก2ได้เท่าไหร่คะ3บวกกับ2เป็นเท่าไหร่ลูก1 2 3 4 5 5เราก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตอบตบตอบ ตอบว่าก็เอาหมายเลข 3 ของเราอะค่ะ มาเขียน นิดมีกล้วยและมังคุดรวม 5 ผล ทีนี้เราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ทีนี้คำตอบของเราก็คือมันได้ 5 ใช่ไหม 5 มันมากกว่า 3 และ 2 อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ พอรวมกันแล้ว ผลบวกมันก็จะต้องมากกว่าตัวตั้งและตัวบวก ซึ่ง 5 มันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะลูก ทีนี้เราก็มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หน้านี้ หน้าที่ 47 เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 9 ป้องมีดินสอ 5 แท่ง โป้งมีดินสอมากกว่าป้อง 2 แท่ง ป้องมีดินสอกี่แท่ง ทีนี้ก่อนที่จะทำนะคะ ก็คือให้เราใส่หมายเลขตามที่คุณครูบอกก่อนนะคะ เวลาลูกเรียนลูกก็ทำไปพร้อมกับคลิปวิดีโอที่ครูสอนเนี่ยนะคะ คุณครูอยากให้ดูนะคะ คลิปวิดีโอที่คุณครูสอนแบบไม่ใช่แค่ทำแบบฝึกหัดอย่างเดียว เราต้องมาดูด้วยนะคะ ถ้าลูกดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนก็ จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะหมายเลข 1ของเราก็คือป้องมีดินสอ 5 แท่งเขียนไปเลย หมายเลข 1 ด้านบน ต่อไป โป้งมีดินสอมากกว่าป้อง 2 แท่งก็คือหมายเลข 2 นะลูก โป้งมีดินสอกี่แท่ง อันนี้ก็คือคำถามของเราคือหมายเลขอะไรคะ คือหมายเลข 3 ใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูเลย การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือมี 2 หมายเลขก็คือหมายเลข 1 กับหมายเลข 2 ใช่ไหมคะ อันแรกคือป้องมีดินสอ 5 แท่งคือหมายเลข 1 โป้งมีดินสอมากกว่าป้อง 2 แท่งก็คือหมายเลข 2 นี้อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือหมายเลข 3 ของเราก็คือโป้งมีดินสอกี่แท่งก็คือหมายเลข 3 ทีนี้เรามาดูการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาอันนี้ป้องมีดินสอ 5 แท่ง อันนี้ก็คือหมายเลข 1 หมายเลข 1 ใช่ไหมคะ ที่เขาให้มา แล้วก็โป้งมีดินสอ 2 แท่ง อันนี้คือหมายเลข 2 ทีนี้เขาอยากรู้ว่าโป้งมีดินสอโป้งมีดินสอมากกว่าป้อง 2 แท่ง อันนี้คือหมายเลข 2 ทีนี้เขาอยากทราบว่าโป้งมีดินสอกี่แท่ง เห็นไหมคะ เป็นเครื่องหมายคำถามนะคะ question mark ทีนี้เราก็มาดูการแก้ปัญหา อันดับแรกของการทำโจทย์ปัญหาก็คือเราจะต้องเขียน <coughs> ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ 5 บวก 2 เท่ากับสี่เหลี่ยม ย้ำไว้เลยนะคะว่าในช่องสี่เหลี่ยมไม่เขียนจำนวนใดลงไปเลยนะคะ เราจะมาหาคำตอบแล้วเขียนด้านล่างเท่านั้นนะคะ ต่อไปวิธีทำ เอามาเลยหมายเลข1ของเราคืออะไรคะ ป้องมีดินสอ5แท่ง ป้องมีดินสอ 5 เราวรรคนิดนึง อันนี้มันคือจุด ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจำนวนวรรคหนึ่ง5แท่งก็คือเป็นอะไรคะ เป็นลักษณะนามของดินสอเขาเรียกเป็นแท่ง ต่อไปหมายเลข2ก็คือป้องมีดินสอมากกว่าป้อง2แท่ง อันนั้นก็ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ทีนี้หมายเลข3ป้องมีดินสอ เราไม่ต้องเอาคำว่ากี่แท่ง โอเค เราไม่ต้องเอาคำว่ากี่แท่งมานะคะ ทีนี้ก็คือโป้งมีดินสอ ก็คือเราเอา5มาบวก2 5บวกกับ2เป็นเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 7แท่ง เราก็เขียนให้ตรงกัน ประโยคสัญลักษณ์ตัวเลขมันจะต้องตรงกัน แล้วก็ด้านหลังก็จะตรงกันนะคะ ลักษณะนามของดินสอนะคะ ทีนี้ตอบ โป้งมีดินสอ7แท่ง ที่ตอบนี้เราจะใช้ตัวเลขไทยนะคะ ทีนี้การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบก็คือ 7 มากกว่า 5 และ 2 คำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 7 ใช่ไหมคะ มันจะต้องมากกว่า 5 และ 2 ซึ่งเป็นตัวตั้งและตัวบวกอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมารวมกันมันจะต้องมากกว่า 2 จำนวนนี้อยู่แล้ว ซึ่ง 7 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะอาจจะดูเหมือนยากนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องลองฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ พอฝึกทำหลายๆข้อนะคะ มันก็จะได้เข้าใจขึ้นนะคะลูกหยิบแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 31 นะคะเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะโจทย์ปัญหาการบวกทีนี้เราจะลองมาฝึกทำกันดูนะคะดูด้านบนเลยนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 9 1. เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะลูกเรามาดูเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ลูกฝึกอ่านไปด้วยนะคะ แม่ก็สอนน้องอ่านออกเสียงประโยคนะคะ ไปด้วยได้เลย เราจะได้ทั้งวิชาภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ชาลีมีขนม 5 ชิ้น ซื้อเพิ่มอีก 3 ชิ้น ชาลีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น ทีนี้ครูบอกแล้วใช่ไหมคะ วิธีทำโจทย์ปัญหาอันดับแรกคือ เราต้องมา ใส่หมายเลขให้มันก่อนเพื่อหาว่า โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์ถามอะไรเรา อ่ะทีนี้เรามาดูหมายเลข1ก่อนก็คือโจทย์กำหนดมา2หมายเลขก็คือหมายเลข1แล้วก็หมายเลข2หมายเลข1ก็คือชาลีมีขนม5ชิ้น อันนี้ก็คือเป็นโจทย์บอกแก่เราใช่ไหมคะ เขียนหมายเลข1ไว้ข้างบน ซื้อเพิ่มอีก3ชิ้น นั่นก็คือหมายเลข2ทีนี้ หมายเลข3ของเราก็คือจะเป็นโจทย์ถาม โจทย์เขาก็จะถามว่าชาลีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ อันนี้ชาลีมีขนม5ชิ้นก็คือหมายเลข1ซื้อขนมเพิ่มอีก3ชิ้นหมายเลข2ชาลีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นคือหมายเลข3ทีนี้ให้ครูบอกแล้วว่าหมายเลข1กับหมายเลข2ก็คือจะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข3ก็คือจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูอันนี้ก็คือเป็นการคิดใช่ไหมคะทีนี้ ขนม5ชิ้นก็คือหมายเลข1ใช่ไหมคะ ซื้อเพิ่มอีก3ชิ้นคือหมายเลข2ทีนี้เขาถามว่าชาลี มีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้เขายังไม่ให้เราทำที่แบบ เป็นการ ตั้งบวกด้วยค่ะอันนี้เขาแค่ให้เราทำแบบเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบเลยทีนี้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเขียนยังไงคะ เขาบอกว่าการบวกก็คือ5ใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปเลย5ซื้อเพิ่มมาก็คือเครื่องหมายบวก เพิ่มมาอีกเท่าไหร่3ชาลีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นก็คือเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าลูกไม่ใช้ไม้บรรทัดลูกก็ต้องขีดให้ตรงนะลูก อันนี้นะคะก็คือเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์เห็นไหมคะว่าในช่องสี่เหลี่ยมคุณครูจะไม่ใส่อะไรลงไปเลยนะคะอันนี้ก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนทีนี้ตอบ เท่าไหร่เอ่ย5 5บวกกับ3ได้เท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8ตอบ8ทีนี้เวลาตอบนะคะเราจะ ถ้าเจอคำว่าตอบก็คือให้เราเขียนด้วยตัวเลขไทย เราเขียนไปเลยนะคะตอบว่า8ใช่ไหม อันนี้นะคะ ข้อ1ก็จะเสร็จทีนี้ข้อที่2 3 4ก็ ให้ ทำแล้วก็ ให้ ผู้ปกครองอ่านโจทย์ให้น้องนะคะแล้วก็ให้น้องทำนะคะ แล้วก็ส่งงานในโน้ตเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือแค่นี้นะคะ แค่หนึ่งหน้านะคะ แล้วก็ไม่มีการบ้านด้วยนะคะ ให้ลูกได้พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะคะลูก สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ